ฉลองฉลอง <laughs> ถืกอันนี้พี่น้องถืกไอ้ของ Powerball นี่ถืก4 ดอลลาร์ <laughs> ดีใจว่าสั่นนี่ ไปขึ้นเงินเอาเนาะเออ ไปเอาร้านค้านั่นแหละพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ แบบถืกไอ้ถืก Powerball มันน่ะนะพี่น้องถืกตัวสุดท้ายที่วงกลมมันน่ะนะ โอ้เนาะดีใจว่าสันซื้อมาบักหลายเลยบัดนี้เอามาบักหลายฟรีนี่นะเขาก็หยิบเอามาเลย แล้วก็มาเขียน ซื้อไปตั้งประมาณ มันเซ็ตละ2 ดอลลาร์นะเขาก็ซื้อประมาณเท่าไหร่20 30เซตนี่แหละ <laughs> บ่ได้เกิดบ่ได้ทุนซ้ำ <laughs> บ่ได้ทุนก็สร้างซื้ออีกพี่น้อง ซื้อทุกสัปดาห์นะซื้อทุกวันเสาร์พี่น้องข่อยนะก็เลยไปอันนั้นต่อก็เลยไปตลาดเอเชีย โอ้พี่น้องสิบอกฟังพ่อใหญ่กับพ่อใหญ่ได้อพี่น้องข่อยโอ้ยเห็นบ่ข่อยเว้าถูกบ่เอออันนี้นี่ลูกชิ้นปลาข่อยของชอบข่อยเนาะพี่น้องเนาะเออขอว่างจังซี่ก่อนเด้ออันนี้พวกบักแก้วมังกอกมังกรแล้วก็อีหยังนี่อันนี้ไปซื้อสองไปเมื่อนี้ไปสี่ร้านพี่น้องก็สิได้ของครบไปจังนี้ทุกรอบนะถ้าไปร้านเอเชียนำนี่นะหน่อไม้สิเอามาไว้ถ้าซุปถ้าแซ่บกินนะเนาะหน่อไม้ไอ้หน่อไม้ที่เป็นอันนี้บัดนี้ก็อีหยังนี่ปลาหมึกปลาหมึกตัวแบนๆนี่เออก็สิเอามาลองกินเบิ่งอันนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งบักหลาเบิ่งอย่ามาใกล้อันนี้ก็กาแฟนี่ตั้งแต่อันนั้นตื่นตี 3ตี 4เนี่ยข่อยบ่ไหวตะกี้ข่อยบ่มักกินเด้พี่ไอ้กาแฟนี่บัดนี้ข่อยก็ต้องกินเด้พี่น้องบัดนี้ข่อยเมื่อยยังกับเว้นข่อยบ่อยากหลับข่อยฉันก็เลยต้องกินกาแฟ นี่เบิ่งในพี่น้องไอ้หวดแหมเพิ่นว่าข่อยสิโยนของเจ้าข่อยสิเอาของเจ้าไปเผาถิ่มเลยว่าซั่นอันมันเปลี่ยนสีแล้วว่าซั่นมันเป็นสีอันเหลืองโอ้ยเจ้ามาหาว่าแท้พี่น้องเฮาก็ซื้อได้อันบ่แม่นมันบ่แม่นเฮาก็ซื้อดอก แต่พูดถึงว่า บ้านข่อยน่ะเจ้าฮู้บ่ว่าใช้จักปีเรือนข่อยน่ะบ่แม่นสิ20ปีอยู่บ่10ปีอยู่บ่เขาเปลี่ยนหนึ่งใบพูดเกินไปว่าซั่นอย่างมากก็10เดือนไม่ถึง10ปีหรอกเธออย่าพูดว่าไม่จะมาเวอร์ยังไงล่ะบ้านฉันน่ะมันจนเป็นข้างนอกน่ะมันดำจริง แต่ว่าข้างในมันสะอาดสะอ้านมันเป็นแค่ควันมันเป็นอะไรเฉยๆบางทีเขาก็ลมควันมาก็เลยว่าเนาะแกไม่เข้าใจหรอกแกบอกฉันจะเอาทิ้งเลยสันโอ้พ่อใหญ่อันนี้แหมฉันก็เสียดายเงินเนาะซื้อมาหยังของที่เรามีอยู่เนาะแล้วก็ไปทุกรอบแกจะซื้อมาน่ะ พี่น้องฉันจะไปเผาทิ้งว่าสันโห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 ผิดใจแน่ซื้ออีหยังมาอีกบัดนี้ ขนมหวาน แล้วก็อันบักอันนี้แกสิซื้อมาให้ตลอดเลยว่าบักส้มนี่ และแบบแกอาจจะไอ้ขี้เกียจรอเราก็ได้นะ แกเห็นเราเคยซื้ออะไรต่อสัปดาห์นี่แกจะวิ่งเข้าหาเลยนะ อย่างอะไรล่ะ เขาเรียกอะไร ไอ้พวกไอ้แก้วมังกร แล้วก็พวกไอ้อีหยังล่ะ ส้ม แล้วก็ทับทิมอะไรเงี้ย แกจะวิ่งเข้าหาเลยเด้ เออ จะซื้อมาให้เราเลย แบบไปเลือกมาให้เราเลย แล้วก็ไม่ได้บอกหรอก แต่ว่า เพราะว่ายังไงก็ต้องไปรอเราอะไรประมาณนี้หรือเปล่าวะ ยังไงฉันก็ต้องซื้อ รู้เลยนะ วิ่งหาเลยดูสินี่ เฮ้ย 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 ไม่เหยียบหนู ไม่เหยียบไปโน่น แม่ก็กำลังอันเว้าสาธยายอยู่ ลูกก็ซื้อ ไปโน่นเลย ฉลองถืกลอตเตอรี่ 4 ดอลลาร์ ซื้อมามื้อนี้ก็เบิด 400 กว่า 400 กว่าดอลลาร์ ก็เทิงอาหารหมานำเนาะ อาหารหมา อาหารแมว เกือบ 500 นั่นล่ะ เอ้า บัดนี้ได้อันนี้นำ ไปสี่ร้านน่ะนะพี่น้อง บัดนี้ก็ได้อันนี้นำ ไอ้เลือด เลือดอะไรเนาะ เลือดไก่นั่นแหละ เลือดไก่เอามาไว้ใส่ขนมจีนน่ะเนาะ แล้วกับไอ้เป็นไอ้พวกอันนี้พี่น้อง เครื่องน้ำตกเนื้ออันนี้ นี่ ข่อยซื้อมาไว้หลายกระปุกอยู่พี่น้อง เครื่องน้ำตกเนื้อข่อยเนาะ เออ นี่ โอ้ หน่อไม้นี่ข่อยซื้อหลายๆ เด้อ โอ้ หน่อไม้คือ หน่อไม้ไอ้อีหยังนี่ หน่อไม้อันนี้ แล้วอีหยังนี่ มะขาม มะขามอันนี้ 3-4 ดอลลาร์ แล้วก็บักขามเป็นซองแนวนี่แซ่บแซ่บนี่ ใส่ต้มยำ แล้วมันมีอะไรอีก ก็อาหารหมา แล้วก็ข้าวติ ข้าวเจ้ามานึ่งไว้ เอามาไว้ให้หุงให้แมวพี่น้อง แมวนอกบ้าน เออ แมวจรน่ะนะ เอาให้เขากิน หุงแล้วก็ส่วนตัวเองก็จะได้ข้าวเหนียวมา สอบใหญ่ แล้วก็โค้กสามลัง แล้วก็อาหารแมว อาหารหมา แล้วก็ขนมจีนเจ็ดห่อ เออ ขนมจีนไอ้ยี่ห้อนี้น่ะเจ็ดห่อ โอ้ย เจ็ดห่อ เพราะว่าเจ็ดห่อ ตกใต้ตกล่าวเบิดเลยล่ะ แล้วก็ขนมอันนี้ อันนี้ จังว่าอ้วนนั่นล่ะ ข้อยกินแต่ขนมเค้กพี่น้องเอ้ย ขนม เออ เป็นพวกอันนี้นะ คุกกี้ เป็นอิหยังสินะ สิซื้อเทื่อละไอ้เจ็ดกล่องแม่กับพ่อใหญ่แม่กินแม่ โอ้ย เออ พากันกินอ้วนเด้บาด อ้วนน้ำหนักขึ้นหลาย กินบ่ฮู้จักบรรยะบรรยังหลาย บัดนี้ได้อันนั้นมาเด้บาด ได้หูหมูกับอัน แล้วก็ได้ปลาซาบะ ปลาซาบะสองแพ็ค เอามาไว้ให้แมวจรไว้เทื่อหนึ่ง ให้แมวจรกิน ไอ้ เอ้ย ไว้ให้ทอดให้แมวเนาะ เออ ย่างให้แมว ทอดนั่นแหละ เอ๊ะ เดี๋ยวจะโซ่อันนี้สักหน่อย เขาเอิ้นหยังล่ะ กระเพาะพี่น้อง กระเพาะหมู โอ้ย อยู่ไสล่ะ มือก็บ่ว่าง ได้กระเพาะหมูมาพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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  พอข่อยได้เอ้ยจักอยู่ไสเบิ่ง ข่อยได้กระเพาะหมูมานี่เนาะ นี่กระเพาะหมูพี่น้องของแซ่บข่อยนี่ เบิ่งบักหลายอย่าเข้ามาใกล้ กระเพาะหมูได้มาสองแพ็คถึกอยู่5 ดอลลาร์ เออ บัดนี้โอ้ยแซ่บค่ะได้ต้มนัวๆต้มแล้วก็หั่นกินกับแจ่วหั่นนะพี่น้อง ข่อยบอกว่ากระเพาะหมูนี่เธอต้องซื้อ ถ้าฉันไม่หยิบเธอก็ต้องหยิบให้ฉันก็เลยว่าเนาะ ทุกอย่างนะแกหยิบพวกผลหมากรากไม้แกหยิบแต่ว่ากระเพาะหมูนี่แกบ่กล้าจับแกเอื้อว่าซั่น <laughs> เขาก็เข้าใจเขาอยู่ดอกเนาะเออ แต่ก็แล้วแต่เธอเลยฉันกิน จักอยู่ไสแน่ไอ้ น้ำจิ้มอันนั้นวะ ไอ้เขาเรียกอะไร ไอ้น้ำซุปไอ้น้ำซุปสำหรับเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอัน โอ้ยดีดีตัวมันขวดใหญ่เดี๋ยวข้อยจะให้เบิ่ง โอ้ยพ่อใหญ่นี่เสื้อนี่ให้ข้อยอีกแล้ว เบิ่งโอ้ยเนาะ นี่นี่นี่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องแกก็ยกปลากระป๋องสามแม่ครัว ก็ยกแพ็คโลดนี่เห็นบ่ พ่อใหญ่แกซื้อจังซี่เลยเด้พี่น้อง ฮู้ว่าเรากินอะไรแกจะวิ่งไปจับให้เราเลยแหละ เลยว่าเบาๆเด้อเบาๆเพราะว่าเราไปตั้งสี่ร้านโน่นน่ะ เบาๆนะเธออย่าเพิ่งซื้อเยอะว่าสั่นห้อยบ่ฟังรูใส่โหลดนี่เห็นบ่อันนี้ก็ขวดใหญ่ ไอ้เท่าใดดิ เกือบ5 ดอลลาร์อันนี้ก็เลยนี่ซื้อมาสองกระปุก เครื่องปรุงรสเนื้อสำเร็จรูปโอ้แซ่บคักพี่น้อง มันเป็นอันสำเร็จรูปเนาะแล้วก็อัน น้ำมันหอยน้ำมันนี่